มูลค่าวอลลุ่มการซื้อขาย Terra Luna พุ่งทะลุ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หกพัน ล้านดอลลาร์ต่อวัน สูงกว่าค่าเฉลี่ย สอง ปีที่ผ่านมา แม้โปรเจกต์จะพังยับราคาดิ่งหนักจากวิกฤต Exchange ทยอย delete เหรียญออกจากกระดานเทรด เกิดอะไรขึ้นกับเหรียญ Luna วันนี้ผมไฮยีน่าจะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง หลังจากที่วิกฤต Luna ยู เอส ที ดูเหมือนจะจบแบบไม่สวยเท่าไหร่นัก หลังจากที่ดูเควอน ผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของ Terraform ประกาศใจสลายพร้อมเปิดแผนรีเซ็ตเครือข่าย แจกจ่ายเหรียญใหม่ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบในวันที่ สิบสี่ ที่ผ่านมา แม้จะมีความเสี่ยงสูงและความผันผวนของราคาที่บ้าคลั่งของ Terra ยังคงเป็นตลาดที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนระยะสั้นจำนวนมาก สาเหตุหลังจาก Luna มีมูลค่าเพิ่มขึ้น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จุดจบของ Luna ยู เอส ที อดีตเหรียญพื้นฐานดีที่ดิ่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์เดียว ทำเอานักลงทุนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นอนหลับแล้วตื่นมาเงินทั้งหมดหายไปในทันที อย่างไรก็ตามจากข้อมูลของเว็บไซต์ CoinGecko มูลค่าการซื้อขายของ Luna กลับมาเพิ่มขึ้นถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มาสู่ หกพัน ล้านดอลลาร์จากมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยต่อวันในรอบ สอง ปี Luna อยู่ที่เพียง สอง ล้านดอลลาร์เท่านั้น ในวันที่ สิบสี่ ที่ผ่านมาราคาของ Luna ก็ยังคงเพิ่มขึ้นถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในรอบวันสำหรับคู่เงิน Luna บี ยู เอส ดี บนกระดานเทรดของ Binance ในขณะนี้ Binance ได้ยกเลิกคู่เงิน Luna และ Stablecoin อื่นๆไปแล้ว ทั้งนี้ทางเราต้องเตือนนักลงทุนว่าราคาของ Luna ณ ขณะนี้มีความผันผวนเป็นอย่างมาก รวมไปถึงที่โปรเจกต์ของ Terra นั้นได้กลายเป็นเถ้าถ่านไปแล้ว คำพูดนี้อ้างอิงจากคำพูดของ ซี อี โอ ของ Terra เอง และแพลตฟอร์มซื้อขายหลายต่อหลายแห่งได้นำเหรียญของ Luna ออกจากกระดานเทรดของตนเป็นที่เรียบร้อย จึงแนะนำให้นักลงทุนระมัดระวังเป็นพิเศษในการลงทุนกับเหรียญ Luna ณ เวลานี้เพราะเงินของคุณอาจจะหายไปทั้งหมด และในปัจจุบันกระดานซื้อขายแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอลชั้นนำของไทยอย่าง Bitkub ยังคงเปิดให้ซื้อขายแลกเปลี่ยนสกุลเงิน Luna โดยปัจจุบันราคาของเหรียญ Luna ซื้อขายกันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าห้า มีการเปลี่ยนแปลงราคาติดลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา มีการซื้อขายสูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเจ็ดหก และมีการซื้อขายต่ำสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา